ตรีชฎาหวังประยุทธ์ไม่สั่งทหารเลี้ยงหมูแก้ราคาพุ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเราจะได้ยินข่าวนะครับว่าราคาของผักชีเนี่ยราคาสูงขึ้นใช่ไหมล่ะครับและทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็สั่งให้ทหารเนี่ยไปปลูกผักชีนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนแบ่งเบาภาระของประชาชนนะครับผมซึ่งล่าสุดนะครับราคาหมูนะฮะกำลังจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะราคาจะแพงมากขึ้นโดยนางสาวตรีชฎานะครับก็หวังว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไม่สั่งให้ทหารนะครับไปเลี้ยงหมูเพื่อแก้ราคาหมูพุ่งขึ้นสูงอีกนะฮะ นางสาวตรีชฎาศรีธาดานะครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแต่ไม่เคยแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนได้สำเร็จนะครับกลายเป็นรัฐบาลไร้น้ำยาแก้ปัญหาปลายเหตุไม่สนใจความเดือดร้อนปล่อยประชาชนตามยถากรรมเริ่มตั้งแต่การแก้ไขปัญหาราคาผักชีแพงด้วยการให้ทหารปลูกเพื่อให้ราคาลดลงซึ่งเป็นการบิดเบือนกลไกตลาดตามธรรมชาตินะครับการปลูกผักชี1ไร่ได้ผลผลิตอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 กิโลกรัมต้นทุนการผลิตนะครับอยู่ไร่ละเกือบ 5,000 บาทนะฮะใช้เวลา 40-45 วันซึ่งในเวลานั้นกลไกราคาจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วจนมาถึงปัญหาราคาน้ำมันดีเซลนะครับที่มีราคาแพงจนผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกออกมาเคลื่อนไหวปิดถนนเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยลดราคาน้ำมันดีเซลนะครับให้เหลือ 25 บาท หากไม่ดำเนินการเนี่ยจะหยุดเดินรถ 80,000 คันแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกลับประกาศจะใช้รถทหาร 3,700 คันมาขนส่งสินค้าแทนนะครับคนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนไม่ใช่คิดเอารถทหารมาแย่งงานธุรกิจขนส่งของประชาชนขณะเดียวกันฟังก์ชันรถทหารก็ไม่เอื้อในการขนส่งสินค้าเพราะมีเพียงรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่มีน้ำหนักบรรทุก 1 4 และ 8 ตันเท่านั้นความเชี่ยวชาญงานขนส่งของทหารไม่เหมือนกับพนักงานขนส่งทำให้การขนส่งไม่เกิดประสิทธิภาพทุกอย่างต้องมีต้นทุนรถทหารต้องใช้น้ำมันดีเซลจึงเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับกองทัพโดยที่ไม่ใช่ภารกิจหลักและภารกิจรองของกองทัพมีผลต่อการของงบประมาณที่สูงขึ้นในงบประมาณปีหน้าอายุการใช้งานอาจทำให้ต้องซื้อรถทหารใหม่ทดแทนในภายภาคหน้าตามมาอีกด้วย ล่าสุดนะครับราคาหมูที่พุ่งสูงขึ้นมากที่สุดนะครับในรอบ10 ปีอาจทำให้มีเนื้อหมูเนี่ยขายถึงไม่เกินปลายเดือนธันวาคมนี้หวังว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงไม่แก้ปัญหาด้วยการให้ทหารมาเลี้ยงหมูเพื่อแก้ปัญหาอีกยิ่งตอกย้ำคำถามของสังคมว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับนางสาวตรีชฎาได้กล่าวเอาไว้นะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ